เรื่องไม่หยุดจะหนี เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากเข้าพรรษาไปได้ประมาณครึ่งเดือนที่วัดป่าบ้านหนองผือ หน่วยกองโจรพลพรรคก็ยกเข้าไปตั้งค่ายอยู่ห่างประมาณกิโลเมตรเศษ เสียงปืนเสียงระเบิดไม่มีหูเข้าหูออกทั้งกลางวันกลางคืน ผู้รักสันติอย่างท่านพระอาจารย์สู้ด้วยวิธีการดังผู้เล่าจะเล่าต่อไปนี้ เข้าพรรษาผ่านไปแล้วประมาณสิบเจ็ดวัน วันนั้นดูท่าทางท่านขรึม เวลาไปบิณฑบาตปกติท่านจะชี้นั่นชี้นี่อธิบายไปด้วย วันนั้นเงียบขรึม จุดที่รับบิณฑบาตมีม้านั่งยาวสำหรับนั่งให้พร ยถาสัพพีเสร็จท่านเอ่ยถามชาวบ้านว่า ป่านี้ข้าศึกศัตรูก็ไม่มีเขายิงอะไรกัน ชาวบ้านตอบไม่ทราบพระกระผม ท่านว่า ป่าที่นี่มันเป็นดงเสือป่าเสือ หรือว่าเขาอยากยิงเสือ ว่าแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปบิณฑบาต ตลอดสี่แห่งก็พูดอย่างนั้น ตกตอนเย็นพอสิ้นแสงอาทิตย์ทั้งเสียงปืนทั้งเสียงระเบิดก็ดังสนั่นกึกก้องตลอดทั้งคืนจนรุ่งสาง มีพลพรรคเป็นไข้ตายในบังเกอร์สองคน อีกสามคนกระเสือกกระสนออกไปตายอยู่บ้านตนเองสามศพรวมเป็นห้าศพ ครูอุทัยสุพลวณิชชาวหนองผือมาเล่าให้ฟังว่า พอสิ้นแสงอาทิตย์มองไปทิศไหนก็มีแต่เสือทั้งนั้น ชนิดลายพาดกลอน ทั้งแยกเขี้ยวคิ้วขมวดใส่เป็นร้อยๆพันๆถ้าเสียงระเบิดเสียงปืนซาลงเมื่อไหร่ เสียงเสือยิ่งเข้ามาใกล้ เลยหยุดยิงไม่ได้ ยิงปืนจนรุ่งสาง พอสว่างเสือตัวเดียวก็ไม่มีแม้แต่รอย ลองคิดถึงคำพูดของท่านพระอาจารย์ดูสิ ว่าข้าศึกศัตรูก็ไม่มีเขายิงอะไร ที่นี่มีแต่ดงเสือ เขาอยากยิงเสือหรือ และได้ยิงจริงๆด้วย สู้กองพลเสือไม่ได้ แตกหนีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ กองโจรพลพรรคก็ไม่เห็นหน้ากลับมาอีก การฝึกพลพรรคใครๆก็กลัวตาย มาขอร้องกำนันให้มากราบเรียนท่านพระอาจารย์ให้ทำหล่อตะกรุดและพยัญ ท่านทำอยู่สิบห้าวันก็สั่งหยุดอย่างกระทันหัน ยังบอกกำนันว่าท่านหยุดแล้ว หากกำนันไม่หยุดท่านจะหนีกลางพรรษา ถือว่าเป็นภัยทางพระวินัย เป็นอันยุติแต่วันนั้น ผู้เล่าไม่รู้ไม่เฉลียวใจจนผ่านมาหลายปี กองโจรพลพรรคได้กลายมาเป็นกองโจรคอมมิวนิสต์เต็มรูปแบบ จึงรู้ว่าท่านเล็งเห็นแล้วว่าพวกนี้เป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ผู้เป็นสัตบุรุษจึงไม่สนับสนุน หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับคำว่าสัตบุรุษเป็นการเขียนอย่างสันสกฤต ตรงกับบาลีว่าสัปปุริสะ แปลว่าคนสงบคนดีคนมีศีลธรรม คนที่ประกอบด้วยสัปปุริสธรรม มักอ่านเพี้ยนไปว่าสัตตบุรุษ ซึ่งจะทำให้ความหมายคลาดเคลื่อนได้เพราะสัตตะแปลว่าเจ็ด เรื่องจากบ้านห้วยแคน วันหนึ่งเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเศษๆกำลังนั่งอยู่ในซุ้มไฟกับท่านพระอาจารย์ เสียงเครื่องบินกระหึ่มขึ้นบินผ่านทั่วไป ท่านบอกให้ผู้เล่าพรางไฟ ผู้เล่าทำอะไรไม่ทันก็เอาจีวรคลุมโปงสองมือกางออกยืนคร่อมกองไฟไว้ จนกว่าเครื่องบินจะบินผ่านไปวนไปวนมา สองถึงสาม ครั้ง จังนานเสียเหลือเกิน ตื่นเช้าไปบิณฑบาตจึงรู้ว่ามีการจัดตั้งกองโจรขับไล่กองทัพญี่ปุ่นออกไป เครื่องบินนำเอาอาวุธยุทธปัจจัยมาให้ฝึกพลพรรค การเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์จึงเกิดขึ้น เช่นเกณฑ์คนไปฝึกอาวุธเกณฑ์เสบียง รู้กันอยู่ว่าปีนั้นฝนแล้งข้าวมีน้อยแต่ถูกเกณฑ์ไปให้พลพรรค แม่บ้านต้องหาขุดกลอยขุดมันมากินแทนข้าว พระเณรก็ฉันอย่างนั้น ทุกแทบเลือดตากระเด็น แต่ผู้มีอำนาจและพลพรรคเหลือกินเหลือใช้เพราะส่งมาจากต่างประเทศโดยเครื่องบิน สงครามคือการเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงบังคับขู่เข็น เดือนสามผ่านไปซุ้มไฟถูกรื้อถอนเพราะอากาศอบอุ่นขึ้นแล้ว พอเดือนสี่มีชาวบ้านหนองผือประมาณห้าคนได้ขึ้นมาที่ศาลาที่ท่านพักอยู่ กราบนมัสการแล้วยื่นจดหมายถวาย ท่านยื่นให้ผู้เล่าอ่านให้ฟัง เนื้อความในจดหมายขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์ไปพักที่วัดป่าบ้านหนองผือ ท่านตอบรับทันที สั่งให้เตรียมข้าวของ ชาวบ้านเขาบอกไม่ใช่ให้ท่านพระอาจารย์ไปวันนี้ จะกลับไปบอกพระอาจารย์หลุยจันทสาโรเสียก่อน และท่านจะจัดคนมารับ พระอาจารย์หลุยสั่งอย่างนี้ ท่านว่าดีเหมือนกัน เราก็ยังไม่ได้บอกหมู่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่เพ็ญ หมู่จะมาลงอุโบสถกัน บอกหมู่แล้วก็ให้โยมมาวันนั้น พักแรมหนึ่งคืน วันแรมค่ำหนึ่งเราก็ออกเดินทางกัน ผู้เล่าไม่เคยคิดเพิ่งรู้ว่าวิสัยสัตบุรุษไม่ย่อมละทิ้งหมู่ เช่นตอนที่ท่านอาพาธหนักจะจากพนานิคมไปสกล ไปพักวัดป่าสุทธาวาส ยังพูดกับโยมมารับว่าหมู่ละจะไปอย่างไร คุณวิเศษชาวนสมิทกราบเรียนว่า ได้เตรียมรถรับส่งตลอดมีเท่าไรเอาไปให้หมด ท่านพระอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นเอาพวกเราไป หลังทำอุโบสถแล้วท่านบอกว่าอีกไม่นานถิ่นนี้จะมีแต่ทหารเต็มไปหมด ใครจะอยู่ใครจะไปก็ตามใจ เรื่องเมตตาชาวบ้านห้วยแคน สี่เดือนให้หลังแห่งการอยู่บ้านห้วยแคน ท่านได้แนะนำชาวบ้านว่า ข้าวเกิดจากดินไถคราดแผ่นดิน หว่านลงบนดินปักดำลงบนดิน บุกเบิกชำระดินให้เตียนดี ไถดินดินแล้วดินเล่าก็คนนี่แหละทำบ้านอื่นเขาก็คนเราก็คนเหมือนกัน เขามีข้าวกินเราอดข้าวกิน มันอะไรกัน ทำนองนี้แหละที่ท่านพระอาจารย์สั่งสอน วันจากบ้านห้วยแคนสู่บ้านหนองผือผู้หญิงร้องไห้ ผู้ชายบางคนเช่นผู้ใหญ่ฝันก็ร้องไห้คร่ำครวญว่าเป็นเพราะพวกเรายากจนท่านจึงไม่อยู่ด้วย ท่านก็ว่า เราอยู่มาแล้วสี่เดือน พวกท่านอดอยากแต่พระก็ได้ฉันทุกวัน อยู่แผ่นดินเดียวกัน คิดถึงก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันได้ท่านว่า สองปีผ่านไป กระบวนเกวียนลำเลียงข้าวเปลือกและข้าวสารพร้อมวัตถุอันบุคคลพึงบริโภค ก็ลำเลียงจากบ้านห้วยแคนสู่วัดป่าบ้านหนองผือ ดินแดนท่านพระอาจารย์มั่น พักเกวียนไว้ริมทางใกล้หมู่บ้านริมทุ่ง ผูกล่ามวัวให้อาหารวัว หาฟืนหุงอาหารเลี้ยงดูกัน เวลาเช้าถวายบิณฑบาตท่านพระอาจารย์มั่นพร้อมพระสงฆ์ ฟังเทศเสร็จแล้วถวายข้าวเปลือกหลายกระสอบและข้าวสาร อันเป็นผลผลิตจากน้ำมือชาวบ้าน ท่านถามอะไรกันเนี่ย เขาตอบ พวกกระผมชาวบ้านห้วยแคน แต่ก่อนอดอยาก เดี๋ยวนี้ไม่อดแล้ว เพราะฟังเทศท่านพระอาจารย์ว่าให้เอาข้าวกล้าหว่านดำลงบนดิน บัดนี้พวกกระผมได้ทำลงบนดิน ได้ข้าวมาถวาย ตอบแทนบุญคุณท่านที่สอนพวกกระผมให้ได้กินได้ใช้ ไม่ต้องเอาลืมกระบอง คือขี้ใต้มัดรวมกันสิบอัน ไปแลกบ้านอื่นอีกแล้ว พักอีกหนึ่งคืน ถวายทานเสร็จ ชาวบ้านห้วยแคนก็กราบลาท่านพระอาจารย์มั่น ยกขบวนเกวียนกลับ